ใต้ตรงบัตรเปิดนิดแล้ว <laughs> ผมพนักงานขับรถอยู่นี่ครับผมใต้ได้ ถึงตรงบัตรเปิดครับผมใต้ <laughs> บอกผมไม่ไหว้กองเองอีใต้ กันนี้ครับเลย ตรงนี้ร็อกกี้ไปครับคอยร็อกกี้จอด <laughs> ไอ้ลงนอกอกอยู่นู้ <laughs> อันนู้ไม่ใหญ่อันนู้มันปิดแบน ได้ก็เพื่อน ช่วยกันนะร็อกกี้ผมบอก ร็อกกี้ไป รอยเจ็ดนะ รอยเก้าว่าร่องไอ้ที่หนังกว่าร่องไอ้ที่กุดกี้ กันนี้ก็สมบัติเปื่อนครับ แต่อันแล้วไปตามานไหนไม่ว่าไปไหน จะโกงมันไม่ว่อนไปยุ่ง กับใบเฉยนี่ กับมันกองยิง <laughs> จะกองรถรวยไหน ไปวิ่งนอกๆไม่ไปวิ่งใบเฉย ตู่ตามก็ไม่ถูกไม่ตามเลยเขายัดไปเร็ว ไม่เดี๋ยวตู่ตามไม่เลย อยู่ใบ จะไปวิ่งเลย จะก็ไปยุ่ง อย่างตรงกันนี้หน้าคนขับอยู่ <laughs> เนี่ยตรงกันนี้หน้าคนขับอยู่ครับ กันนี้ก็อีตามไอ้นู่นอะไรตามมั่งห้างได้กันนี้ เคยว่างก็ไม่ได้มักตามอะไรกับเก้นไปได้มักได้ นี่ตรงกันนี้คนขับอยู่ เด็กไม่ไม่น้องไม่ไม่กันน้องมากับปฏิก่อนครับ ว่าอะไรขึ้นกับโบนี้โบนี้ ต้องป้านี่ไปก่อน เด็กไม่ไม่ อันนี้ตัวกี้ พวกเกียนดีดนะ อันนี้ตัว พวกเกียร์ดีดกลางไอ้นู่นเกียร์กระแตก รอยกาวาน จึงไอ้นู่นหน่วยเจ็ดหน้าโปรเดียวหกเกียร์แต่ถ้าเป็นร่องเปล่ามันหกเกียร์เหมือนกันแต่มันจะมีทะลุร่องเปล่า แต่นี้มันไม่มีทะลุมันเปล่าเดียว อันนี้ก็อาจารย์ปูกับหนังกว่าอาจารย์ปูนี่กรองนั่นนะครับหนังกว่านะบอย ตัวนี้ตัวตีร่อง ตัวเล็กตัวของผมเดี๋ยวว่าใกล้ไปแล้วตัวที่ผมกลับมันอันนี้ร่องที่กดไว้ ตัวเล็ก เดี๋ยวใกล้ไปแล้วแต่ก็มาหลังจากตัวนั้นกันนี้มาตัวนี้โคตรกี้ อันนี้ตัวรุดตายก็จะเป็นร่องเจ็ด อันนี้ก็โคตรหากันหนังกว่ากัน อันนี้ เราเดียว แต่แรกไม่ไกลๆเจียสุกร่องรอย ขึ้นกวน มันโย ติใจ แรงมาไม่ไม่เกี่ยวมันโยติใจมากว่า แบกปีให้ขึ้นกวน ไอ้แปดหนึ่งแปดจ้องนี่มันเกี่ยวกันได้วะไป ถึงมาแปดเร่แล้วก็มาเก้าหนึ่งนี่พวกนี้มันเกี่ยวกันได้วะ
รัฐจังหวัดไหม
ไม่รู้ ไม่เคยได้ ผมไม่ได้เรียนก้าวคนตรงเลย จบหมดหนึ่งวัน
น่าจะรัฐจังหวัดมาได้
น่าว่า รถกดได้เลยจ็อกกี้นี่เจ้าว่าบ่ได้แล้วเกิดหน้านี่ได้ไปยังวันนี้มันจะเลยมาทันทีเลยเข้มทันที
เข้มเนาะไล่คนเลย
จ็อกกี้นี่ จ็อกกี้นี่มันแต่งง่าย แต่งไม่ยากจาก
ไอ้ติ๊กขึ้นละไม่ได้ตอนนี้
จะไม่ไม่ขึ้นในติกไม่ขึ้นก่อนสานี้ ไอ้ติกมันต้องได้ทิ้งตัวมันขึ้น จ็อกกี้นี่คือมันแต่งง่ายรถจากว่าเราเล่ไม่ไก่ได้ไม่ไก่ได้ คือเราจับได้แล้วเกิดหน้าได้ไปอย่างหน้าได้ไปอย่างเต็มสาวัน ได้กว่าเราละกิด เลยขึ้นทันที จ็อกกี้
เลยรู้เลยเนาะ
มัน มันเลยนั่นเลย ต่อได้ไหนว่ารับจำเรื่องต่างปั๊มวะ นี่ไอ้ปลากันนี้ก้าวไปวิ่งงานปลาปั๊ม
โกงอยู่ไว้เม็ดละ
มัน นี่ว่าอะไรว่ารับ เล่นปลาปั๊มรักได้ โดยต้องรวยได้ ซึ่งเรา ถ้าคอยเราไป
นี่ยางยางไม่เปลี่ยนที่ด้วย
ถ้าเขา ตอนถ้าเขาให้เราไปตั้งตั้งปั๊มมันแต่นี้นะ
อืม
คือเราตั้งไว้น้อยๆตั้งพอเราเราไปได้
อืม
แต่ว่ากันนี้มันไม่ไปช่วยตั้งนะ
<laughs>
เราจะตั้งน้อยๆ แต่ถ้าว่ามันไปช่วยตั้งกันเออเราโอเค
อืม
แต่ถ้ามันไม่ไปช่วยตั้งกัน เราตั้งไว้น้อยๆน้อยๆน้อยๆ นี่กันจนจะเกิดปุ๊บนนี่เล็กนู้
อืม
นี่แตกกับปุ๊บนนี่ จะเกิดนี่เป็นแตกเล็กโบนู ตัวลูกอิน ต้อยต้อยเวียงอย่างว่าเวียงบอดีซึ่งเราไม่รู้ว่าลูกอินมันอยู่ เมน ปั๊มเลยแตกนี่ผมทำแตกไปเลย ผมทำแตกไป
ต่ำเกิน
มัน <coughs> ทำมันไง นี่เราผมทำแตกไปนี่ ไม่ต้องไปโทษกับเรือนเรานี่
นี่ยืมเลยแต่ว่าอันนี้
งั้นนี่เยี่ยมเฉยไม่ได้วิ่ง ไม่เยี่ยมเพื่อรถไม่อยากไปวิ่ง
จอดกันมา
มัน นี่มาวิ่งนี้ตั้งแต่มาอยู่นี้กันนี่วิ่งได้แล้วไม่รักนะ ต้องเบิ้ลรู้ นี่จะได้แวววันนี้น้ำยาก็เจอมาลักยัดหลักลัง เราไม่ใหญ่ตั้นนะ เหมือนจองอยู่ นี่น้ำยาล้างรถ ก็ลักมาตีร่อนตีร่อนตีร่อนซึ่งเราไม่อยากเบิกได้ ของเรา นี่ตั้งมันอีนู่ตรงไอ้อกแล้วนี่ ตั้งมันอีนู่ เดี๋ยวแววไอ้น้ำยาล้างรถน้ำยาล้างเรือกันไม่ต้องตู้เลยครับมาตึงจีดกัดที่นี่
อืมมัน
แล้วก็จีดน้ำแดงออกเม็ดเลยเนี่ยจะแววแบบนี้นะ น้ำยาล้างเกลือ ถ้าไก่ไม่ไก่ขี้การตู้นะไก่ไม่อยากตู้จีดแต่ไม่ต่างกัน แต่ทิปโลกันหนึ่งประมาณร่องร้อน ร่องร้อนถึงสามร้อน ทิปโลกันหนึ่ง ชีดแวววับเลยแต่ว่าอย่าจีดแต่ว่าแต่ว่า แต่ที่แต่ว่าที่ที่มันจะจางอยู่ มันกัดที่นั่นเลย น้ำยาล้างเกลือ ที่มันจะนั่นเร็วแต่ว่าล็อกกี้ใจได้ไม่ปลื้มเลย ชีดได้แต่ว่านี่ระวังโบดกล้วยแตงมันเนี่ยมันกัดเนียนเม็ด เนี่ยไปจีดมันเตะเตะนั้นไปจีดเตะดำเตะกัดเรียนได้ที่เตะเกลือง <coughs> สองร้อยสี่สองร้อยสี่ ตั้งมันมันจะอยู่ไม่เหมือนนะถ้าว่านางกวานตั้งมันมันจะอยู่ตากว้านะครับ คือนางกวานตั้งมันอยู่ตากว้า ไอ้บูเนียนตั้งมันอยู่ตาไร โบตั้งแต่ตรงเต้ตัวเล็กมาเลยจนถึงตัวนี้ตั้งมันอยู่ตาไร บูเนียนจะอยู่ตากว้านางกว่า เล็กปลาเล็กเลยมันจะเป็นปลาเล็กตัวใหญ่เลยบูเนียน ปลาเล็กไอ้เนียนจะใหญ่ว่านี่นะจะใหญ่ว่านี่ ตัวเนียนคือหลงกลัวหลงเล่นปลอดไปว่าไอ้บูนี้ ไอ้บูเนียนเด็กละลาเวลากี่แตก ตอนนี้ยังเป็นเล็กเดิมเลยของมันกันนี้ ยังเป็นเล็กเดิมเนี่ยเล็กเดิม ปลาปลาเล็กเลยมันเล็กไอ้นี่